แม่ขาแต่น้อยๆบ้านคะเนกสีคอยังจำได้สู่คนเออบอง
ยังหาอยู่บ่
โอ้ยแน่นอนจากเพิ่นเขียดเอียงนองไปข้าออกแต่น้อยๆนอท่านจังบ่ตาย
โอ้ถึงบางอ้อแล้ว
ประวัติข่อยนอตอนนี้จากสิเพิงนอไป ขันกลับขึ้นไปเฮือนพอปานว่าบ่มีคำขี่รถออกจากบ้านลูกกับพ่อบ่ทำกันสิเป็นไห้บ่ละแม่ อวดบ่ถามแม่จากหน่อยมึงสิไปใส่ละ ทางพ่อบ่เว้า ดอกอยู่แดงโอ้ยขอพี่น้องจงอยู่ดี เอ้ยพี่น้องเอ้ย